วันศุกร์ที่จะถึงนี้จะมีการสนทนากันระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐ แล้วก็ประธานาธิบดีรัสเซีย โดยที่จะเป็นการพูดคุยกันที่มลรัฐ阿拉สกานะครับ ซึ่ง阿拉สกาเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นของรัสเซีย รัสเซียขายกับสหรัฐ ประธานาธิบดีสหรัฐตั้งใจเลือกพื้นที่ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ระหว่างทั้งสองประเทศในการพูดคุยในรอบนี้ที่สำคัญคือ New York Times เขาพาดหัวว่าผู้นำของหลาย ๆ ประเทศในยุโรป ซึ่งก็น่าจะรวมไปถึงทั้งเยอรมันฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษ แล้วก็โปแลนด์ แล้วก็3หรือ 4 ประเทศเนี่ยสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับประธานาธิบดีสหรัฐแล้วว่าจะรับมือกับปูตินอย่างไร อันนี้เป็นข่าวดีนิดนึงนะฮะ ข่าวดีแปลว่าอย่างน้อยผู้นำของหลาย ๆ ประเทศในยุโรป มีการประสานเสียงไม่ใช่ที่จะเห็นต่างจากการที่ทรัมป์จะพบกับปูติน แต่ว่าอย่างน้อยสามารถที่จะแนะนำไปถึงประธานาธิบดีสหรัฐ ว่าจะต้องมีข้อเสนออย่างไรต่อประธานาธิบดีปูตินนะครับตอนแรกผมพาดหัวว่าผู้นำเยอรมันนั้นให้ท้ายให้เซเลนสกี้นั้นไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อเสนอของทรัมป์แล้วก็ปูติน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก่อนนอนเนี่ยผมเห็นท่าทีในการแถลงข่าวร่วมหลังจากที่เฟรเดริกเมอร์สพบกับเซเลนสกี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าดูจากข่าววงในที่นิวยอร์กไทมส์เขาได้มาเหมือนกับว่ามีการคุยเบื้องหลัง ที่จะมีการทำข้อตกลงในรูปแบบที่ผู้นำของหลายประเทศในยุโรปเขาก็สนับสนุนสิ่งที่สหรัฐพยายามทำอยู่ แต่ว่ารายละเอียดจะเห็นตรงกันไหมเดี๋ยวรอดูเซเลนสกี้บอกว่าปูตินกำลัง bluff อยู่นะฮะ ปูตินไม่ได้ถือไพ่อะไร แต่ว่าใช้วิธีการข่มขู่ทรัมป์ไปเรื่อยๆ เพราะทรัมป์ดันไปเชื่อว่ารัสเซียยึดครองพื้นที่ได้มากกว่าที่รัสเซียสามารถยึดครองได้ บังเอิญทรัมป์เนี่ยเขามีอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาได้รับการบรรยายสรุปแล้วอินฟลูเอนเซอร์ในสหรัฐในปีกขั้วอนุรักษ์นิยมขวาจัดเนี่ยจะได้โฆษณาชวนเชื่อจากเครมลินค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหน่วยบัญชาการของสหรัฐเนี่ยถ้าเป็นหน่วยข่าวกรองระดับสำนักข่าวกรองกลางเนี่ยเขาจะมีข่าวกรองซึ่งแม่นยำกว่านั้นนะฮะเอาละนอกเหนือไปจากนั้นนะครับผมกระโดดไปที่ Euronews ซึ่งก็เป็นข่าวเกี่ยวกับปูติน is bluffing Zelensky เขาบอกว่ายุโรปตอนนี้ผลักดันให้มีการเจรจาหยุดยิงไปเลย ไม่ต้องทำข้อตกลงเกี่ยวกับการแบ่งปันเขตแดน รัสเซียเขาไม่ยอมหยุดยิงพูดง่ายๆตราบใดที่ไม่ทำข้อตกลงเกี่ยวกับการแบ่งปันเขตแดนเซเลนสกี้จับมือกับเฟรเดริกเมอร์สนะครับคนหนึ่งตัวสูงอีกคนตัวไม่สูงนะฮะ European leaders tentatively hopeful ปูตินหยุดยิงได้ถ้าอยากหยุดขึ้นอยู่กับปูตินนะฮะจะหยุดยิงหรือเปล่าแค่นั้นนั่นแหละนะฮะส่วนคุณจะได้ดอนบาสส่วนไหน คุณก็เฉือนให้มันลงตัวแบบที่ยูเครนเขารับได้มันก็หยุดยิงได้ ถ้าดูพาดหัวข่าวของ CNN Trump questions what's changed about Putin นะฮะ ทรัมป์เองก็ตั้งคำถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในแท็กติกที่ปูตินได้ใช้ในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งมีโอกาสคุยกันแล้วก็รอบนี้ แต่ว่าถ้าคุณไปดูสื่อบางสื่ออย่างเช่น The Guardian เขาก็พาดหัวใหญ่ไปเลยว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยใช้วาทกรรมที่พร้อมข่มขู่ผู้นำของรัสเซียนะฮะว่าปูตินอาจจะได้เจอกับมาตรการ ที่เข้มงวดหรือ severe หรือโหดๆเนี่ยเขาเรียกว่า severe consequences ก็คือสิ่งที่ปูตินจะต้องเจอเนี่ยถ้าเกิดไม่ยอมที่จะทำข้อตกลงหยุดยิงในรอบนี้กับยูเครนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการลงโทษร้ายแรงจากสหรัฐนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมีคำตอบสักเท่าไหร่ว่าไอ้คำว่า severe consequences ที่ทรัมป์ได้กล่าวอ้างเนี่ยว่าเขาพร้อมที่จะจัดหนักปูตินนะถ้าเกิดปูตินไม่ยอมที่จะยอมรับในข้อตกลงหยุดยิงกับยูเครนเนี่ยถ้าเกิดปูตินไม่ยอมเดี๋ยวจะจัดหนักทรัมป์บอกนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีใครมีคำตอบว่าคำว่าจัดหนักของทรัมป์มันแปลว่าอย่างไรไปดูสื่อในเยอรมันนะครับก็เป็นข่าวนี้แหละ Trump floats meeting with Putin and Zelensky นะทรัมป์ก็มีไอเดียข้อเสนอว่าปูตินกับเซเลนสกี้พบปะกับเขาพร้อมกันเป็น 3 คนก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เซเลนสกี้นั้นยินยอมนะฮะและทรัมป์ก็ยินยอมแต่ว่าคนซึ่งไม่ยินยอมก็คือปูตินเองปูตินเขาบอกว่าเซเลนสกี้ยังไม่ได้ยอมรับเงื่อนไขที่จะเข้าร่วมประชุม 3 ผู้นำนะฮะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่รัสเซียต้องยอมถ้าท่านผู้ชมจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่รัสเซียต้องยอมก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าคุณดูแผนที่นี้ที่ผมดึงขึ้นมาใน BBC News เอาจริงๆรัสเซียก็ต้องการทางด้านขวาแล้วก็ขยับเข้ามาทางด้านซ้ายก็คือทางทิศตะวันออกเนี่ยนะฮะลูฮันส์โดเนสเนี่ยแล้วก็ขยับเข้ามาทางด้านซ้ายให้มันอยู่ในโซนกลางๆมากขึ้นของประเทศเท่าที่สามารถทำได้ก็เขาต้องการทำสิ่งนี้กับสิ่งที่เขาได้ทำกับคริเมียไปแล้วนะฮะคือคริเมียเขาผนวกเข้าไปตั้งแต่สมัยปี 2014เขาต้องการลูฮันส์โดเนสแล้วก็ต้องการให้มันขยับเข้ามามากกว่าที่เขาถือครองอยู่คือมันมีฝ่ายต่อต้านซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า Russian Separatist Rebels ซึ่งครองพื้นที่สีม่วงตรงนี้อยู่แต่ว่ารัสเซียเขาต้องการมากกว่านั้นรัสเซียเขาต้องการพื้นที่โซนสีขาวเพิ่มเติมเข้ามาด้วยซึ่งในบางพื้นที่เนี่ยเขายังไม่ได้ยึดจากยูเครนได้สำเร็จนะฮะคือถ้ารัสเซียจะหยุดยิงเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ต้องการพื้นที่ซึ่งเขาครอบครองได้อยู่เขาต้องการเขตแดนเพิ่มเติมในส่วนที่ยูเครนถือครองอยู่ และนี่คือเหตุผลที่เซเลนสกี้เขาไม่อยากยอมง่ายๆอย่างไรก็ดีเดี๋ยวรอดูว่าทรัมป์จะช่วยมัดมือเซเลนสกี้ให้ปูตินเนี่ยได้สิ่งที่ปูตินต้องการหรือทรัมป์จะช่วยยูเครนกันแน่มันมีคำถามอยู่เหมือนกันว่าตกลงแล้วทรัมป์อยู่ฝั่งไหนนะฮะ